อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปแล่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่กันมั่งค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ค่ะได้จัดอบรมสัมมนาสื่อสารและบทบาทของการประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัลมุ่งพัฒนาเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์หน่วยงานภาครัฐค่ะ โดยแรกตะวันนี้ค่ะที่ห้องประชุมชัยพฤกษ์วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ค่ะนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มอบหมายให้นายส้มชายห้านผักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐเพื่อจะเสริมศักยภาพทางเครือข่ายเพื่อการขับเคลื่อนข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐสู่ประชาชนโดยมีนายจิรวัตรปลอดวงประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางสุดารำพึงนิตผอ.สวท.กระบี่นางบัญชาลักษณ์ลือสวัสดิ์ค่ะผอ.วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์หน่วยงานภาครัฐว่า50คนเข้ารับการอบรมสัมมนาค่ะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจด้านการประชาสัมพันธ์ของรัฐตระหนักดีว่าการประชาสัมพันธ์บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะแล้วก็ถูกต้องเชิงสร้างสรรค์จะทำให้ประชาชนมีความเข้าใจมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรซึ่งการพัฒนาบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์ทุกระดับของหน่วยงานภาครัฐจึงมีความสำคัญเนื่องจากจะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนให้การประชาสัมพันธ์หน่วยงานของรัฐเกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เข้าถึงประชาชนค่ะ
ครับประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของเครือข่ายนะครับหน้าระหว่างภาครัฐ ข้อมูลที่เชื่อมโยงกับทุกภาคส่วนเพื่อสร้างความเข้าใจถึงประชาชนจัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นก็เพื่อร่วมกับพัฒนาตอบสนองนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลให้ลงสู่ประชาชนได้อย่างกว้างขวางมีประสิทธิภาพและการรวดเร็วตลอดจนเป็นประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารประสานงานเพื่อให้งานประชาสัมพันธ์ของภาครัฐบรรลุเป้าหมายครับประชาชนนะครับได้รับข้อมูลข่าวสารถูกต้องชัดเจนและก็เครือข่ายประชาสัมพันธ์ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่จะนำข้อมูลข่าวสารและก็เป็นสื่อกลางนะครับสร้างความเข้าใจอันดีซึ่งปัจจุบันโลกดิจิทัลนะครับนะ ในการสื่อสารที่สะดวกรวดเร็วทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารรวมถึงผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในเรื่องราวต่างๆได้ด้วยนะครับเอาที่จังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะ